สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับผม สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับ ยามเช้าแบบนี้นะครับ วันนี้มาเร็วเลยครับ เดี๋ยวช่วงสายสายเนี่ยผมจะมีภารกิจนะครับ ไป ไปโรงงานนะครับ โรงงานอ่าที่ ที่ผลิตเหรียญนะครับ ที่ผลิตเหรียญ อ่าเรียกลาภเหรียญนางกวักวันนี้จะ อ่าทำ อ่าเป็นวัน เรียกว่า ปั๊มชนวนนะครับ ปั๊มปั๊มชนวนทองคำนะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปโรงงานนะครับ สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากแชร์โดยผมแชร์ของผมก่อนนะ <laughs> คิดถึงจังเลย คิดถึงเพื่อนๆสมาชิกนะ เมื่อวานนี้สนุกนะครับ เมื่อวานนี้ก็สนุกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมแชร์นิดนึงก่อน โอเค เช้าๆจะได้เจอกันนะครับ สวัสดีครับคุณ อะไรนะอัครพลนะครับ สวัสดีคุณ ตู่ด้านซ้ายนะครับ คุณลูกชาวนานะครับ สวัสดี คุณแบงค์กรมชนครับ สวัสดีครับ สวัสดีทั้ง Facebook Fanpage โทนบางแค FC แล้วก็ สวัสดี ทั้งทาง YouTube โทนบางแค FC นะครับ ชนแก้วกาแฟดำครับเมื่อกี้เพิ่งทานหมดไปเมื่อกี้แล้วค่อยเข้ามาในห้องห้องสตูของผมนะครับ เพิ่งเข้าห้องห้องจริงๆห้องตรงนี้เป็นห้องทำงานแล้วก็เป็นคล้ายๆสตู นะครับ เก็บของนู่นนี่นั่นกระโปรงกระเป๋าอะไรของชอบชอบผมก็ผมเป็นคนที่ชอบ อ่า พวกเทคโนโลยีอุปกรณ์กู้ภัยนะครับ อุปกรณ์นาฬิกาอะไรเงี้ยประมาณนั้นผมเทคโนโลยีแต่ว่าผม ไม่ได้ชอบแบบ อะไรที่มันแพงมากนะ เอาที่มันพอ พอแบบ ใช้งานได้จริงๆอะไรเงี้ยครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับอ่ะวันนี้วันพฤหัสบดีนะครับที่สามนะครับ เดือนเดือนเก้าแล้วกันยายนอีกสองวันนะครับ อีกสองวันเราจะมี พิธีปลุกเสกนะครับปลุกเสกเหรียญเรียกลาภหรือว่า เหรียญ โภคทรัพย์นางกวักนะครับ หลังพระศิวลีเรียกเรียกลาภนะครับ ก็ที่วัดลาดประคองธรรมนะครับปลุกเสกเวลาห้าโมงเย็นนะครับ อย่าลืมมาร่วมงานกันนะครับ อย่าลืมมาร่วมงานกันนะครับ ก็ รับบัตรนะครับ สามารถมา ผมแจกพระเนี่ยแจกเหรียญนำฤกษ์ สามพัน เหรียญนะครับ สามารถมารับบัตรได้ประมาณสามโมงเย็นนะครับสามโมงเย็นเนี่ยผมจะให้ ผมจะมีบัตรนะครับ บัตรที่สามารถหนึ่งคนหนึ่งท่านที่จะรับบัตรที่ที่จะรับเหรียญหลังจากเสร็จพิธีนะครับ คือปลุกเสกเสร็จแล้วแจกเลยนะครับปลุกเสกเสร็จแล้วแจกเลย นะครับ อ่ะโอเคนะครับ พูดคุยเรื่องของพระเครื่องบ้างนะครับ วันนี้จริงๆแล้ว อ่าผมต้องบอกก่อนว่าผมอยากจะมาแจ้งข่าวเพราะว่ามันใกล้วันนะครับอีกสองวันเนี่ยมันก็จะปลุกเสกไงผมก็เลยต้องมาแจ้งข่าวนิดนึงแล้วก็วันนี้เนี่ยวันพฤหัสเนี่ยผมจะเข้าที่สตูดิโอนะครับใครที่นัดผมไว้นะสตูดิโอเนี่ยผมจะเข้าช่วงเที่ยงนะครับช่วงเที่ยงถึงห้าโมงเย็นนะครับใครจะเอาผ้ามาให้ผมดูก็สามารถมาได้ด้วยตนเอง แต่ทางที่ดีถ้าจะไม่ถ้าไม่เสียเวลาเนี่ย ให้เพื่อนๆนะครับ ส่งรูปนะครับพร้อมกับเบอร์โทรมาทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ at s i t o n e แปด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  นะครับ ผมรับเช่าพระเนี่ยร้อยยันล้านนะต้องบอกก่อนรับเช่าพระตั้งแต่หลักร้อยยันหลักล้าน เพราะนั้นก็ บอกเพื่อนๆแล้วกันแจ้งข่าวแจ้งข่าวกันนะ โอเคนะครับก็อ่ะวันนี้พูดคุยกันนะครับจริงๆแล้วพระเครื่องเนี่ยมาเป็นจริงๆแล้วถ้าเรา ศึกษานะครับแบบถูกทางสะสมแบบถูกทางจริงๆแล้วเข้าใจไม่ยากนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพอดีผมอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ของ ผู้ใหญ่ที่เขาสะสมพระนะครับเขาก็มี ผม เจอรูปมารูปหนึ่งนะครับเจอรูปเจอรูปพระนะครับพระปิดตาพระแก้วพิมพ์เล็กนะครับก็เลยอยากเอามานะครับให้เพื่อนๆได้แบ่งปันกันชมแล้วกันนะก็ขออนุญาตด้วยนะครับอนุญาตเจ้าของพระนะครับ ผมก็ พอดีพอดีเห็นแล้วก็เออเอามาให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่าจริงๆแล้วปิดตาพระแก้วมีพิมพ์เล็กด้วยนะ นะครับมีพิมพ์เล็กด้วยนะครับ นี่ นะครับ นี่พิมพ์เล็กเดี๋ยวผมให้ดูนะ นะครับ อ่า นี่นี่นี่ให้ดูให้เพื่อนๆดูนี่ นี่พระปิดตาพระแก้วนะครับพิมพ์เล็กอันนี้พิมพ์เล็กนะ อ่าอย่างเงี้ยแพงนะครับผมบอกเลยว่าอย่างเงี้ยแพงนะ อย่างเงี้ยหลักล้านนะหลักล้านนะหลายหลายล้านนะ นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กเราจะ เห็นความแตกต่างจากพิมพ์ใหญ่นะมันจะเล็กกว่านะครับแล้วก็ มันจะต้อๆสั้นๆนิดนึงนะครับอันนี้คือพิมพ์เล็กนะครับโอ้โหแต่ดูเนื้อดิ ดูเนื้อนะท่านเห็นไหมมันรอยแตกนะครับรอยปริความแห้งของธรรมชาติ แตกลายงานะครับอันนี้เป็นผ้าของ ของรุ่นพี่ที่อยู่ในกลุ่มนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี ที่เขาสะสมพระนะครับ อ่า โอ้อย่างนี้ผมว่าผมว่าหลายล้านนะ คือผมไม่รู้ราคาที่แท้จริงนะครับไม่รู้ว่าเขาซื้อมาเท่าไหร่นะครับ แต่ผมอยากให้เพื่อนๆดูว่าเห็นพระแท้ๆเวลาผมเจอพระแท้ๆเนี่ยผมก็จะพยายามเซฟรูปนะครับเซฟรูปเก็บมานะครับแล้วก็มาให้เพื่อนๆได้ดู นี่เขาถ่ายบนมือนะเขาถ่ายมาโชว์ในกลุ่มนะครับ เห็นไหมเวลาพระแท้เนี่ยเราเห็นพระแท้เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่า นะครับพระแท้อยู่กับใครก็แท้นะครับไม่จำเป็นต้องอยู่กับผมนะครับไม่จำเป็นนะไม่เกี่ยวนะครับ เออนะครับ เห็นไหม ดูลักดิโอ้โหนะ ดูลักนะถ้าท่านดูลักเป็นนะครับดูเนื้อเป็นดูพิมพ์เป็นนะครับ อ่าพิมพ์เนี่ยสำคัญมากนะครับเห็นไหม พระเนี่ยจะยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายพิมพ์ต้องเป๊ะก่อนนะครับนี่คือพิมพ์เล็กนะครับ อ่าเห็นไหม ยังมีหลายองค์นะครับผมก็เจอพระไม่ได้นะผมก็เป็นพวกที่เจอพระไม่ได้เจอพระก็ต้อง save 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 เก็บมาเก็บมาดูนะครับ เรา บางทีพระหลายๆองค์เราไม่ได้เราไม่ได้สัมผัสองค์จริงนะแต่อย่างน้อยเราได้เห็น เราได้เห็นนะครับ เราก็สามารถบอกได้ว่า ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับอ่าเราสามารถบอกได้นะครับ อ่ะ โหนี่ ยังชอบสมเด็จองค์นี้อยู่เลยนะตอนพี่ซันนี่ได้ไปนี่ เนาะ อย่างนี้เขาเรียกติตูมนะครับ อ่าเขาเรียกติตูมเป็น บางคนก็เรียกว่าบางพรมเกตบัวตูมนะครับแต่สังกติมันร่องใหญ่นะครับผมเรียกว่า ผมเรียกผมขายเป็นสังกตินะตอนนั้นผมขายเป็นสังกติไปนะ ครับบางพรมเนี่ยคุณจะดูลักษณะเนื้อเห็นไหม เนื้อเนี่ย นะครับอ่า เนื้อเนี่ยนะครับก็จะมวลสารไม่เยอะมากนะครับถ้าเป็นกุใหม่เนี่ย นะครับฟองเต้าหู้หรือคราบกุเนี่ยนะครับมันก็จะ โดดเด่นและเด่นชัดและพระองค์นี้ลึกมากนะครับลึกมากๆเห็นไหม เออพระองค์นี้ลึกมากนะครับ อ่าลึกมากเห็นไหม แม่พระนี่ต้องบอกว่า โอ้โหแล้วองค์นี้ องค์นี้โอ้โหตาประทับตั้งแต่สมัยปีสองพันห้าร้อยนี่ติดยังชัดอยู่เลยนะ ยังชัดอยู่เลย นะครับ แบบนี้แพงนะครับแบบนี้องค์หนึ่งสวยๆนะครับถ้าไม่ซ่อมเลยเนี่ยองค์นี้ต้องมี ต้องมีหกเจ็ดล้านนะผมต้องบอกอย่างนั้นนะ เออต้องมีหกเจ็ดล้านนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาท่านเจอพระนะอย่ามองอย่ามองข้ามนะผมบอกให้นะครับ อย่ามองข้ามเด็ดขาดนะครับ พระเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะพยายาม อันนี้ได้ให้ดูไปหรือยังผมไม่แน่ใจเนี่ยใครมีอย่างนี้เนี่ยผมชอบเช่านะ หลวงพ่อยอดนะครับเหรียญหลวงพ่อยอดเห็นไหม หลวงพ่อยอดหนองปลาหมอนะสระบุรีนะผมว่าเป็นเหรียญ เบอร์ต้นๆของจังหวัดสระบุรีนะโอ้ อะไรเต็มเปี้ยเลยนะ อะไรเต็มเปี้ยเลยนะครับ เห็นไหม ขอบปิ้นด้านบนนี่สำคัญนะ เพราะเป็นเหรียญข้างกระบอกเห็นไหม เออขอบปิ้นนะครับขอบปิ้นเนี่ยนะ เอออย่างนี้ อย่างนี้เจอนี่ผมผมรับเช่าเป็นล้านนะแบบนี้ สวยๆนี่เป็นล้านนะอะไรเต็มๆอย่างนี้นี่มาเลยนะ อ่า หลวงปู่แก้ววัดเครือวันชลบุรีกับปากทะเลท่านองค์เป็นองค์เดียวกันครับเป็นองค์เดียวกันแต่ว่าท่าน เพียงแต่ท่านเหมือนกับ เอ่อท่าน ท่านย้ายถิ่นฐานจากท่านเป็นคนที่เพชรท่านเป็นคนเพชรบุรี นะครับแล้วท่านย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่ จังหวัด ชลบุรีนะครับสมัยก่อนเขาเอาเรือข้ามอ่าวครับเขาไม่ได้มาทางถนนนะ แบบเดินธุดงค์แล้วก็เอาเรือข้ามอ่าวเพราะชลบุรีกับเพชรบุรีเนี่ยถ้าเอาเรือข้ามอ่าวมันใกล้กันนิดเดียวนะ อ่ามันใกล้กันนิดเดียว นะครับอย่างนี้แพงนะครับเวลาเจออย่าอย่าลืมนะ เออเหรียญแบบนี้หายาก พระเยอะนะครับพระจริงๆนะผมมีพระเยอะนะผมรับเช่านะ พระที่มีอยู่ตอนนี้นะเดี๋ยวให้ดูให้ดูเล่นๆแล้วกันนะ พระที่ผมเช่าไว้เนี่ยโอ้โหนี่มหาศาลนะ รับเช่าทุกอย่างนะเนี่ยเพื่อนๆ อ่าใครมีพระส่งมาขายผมนะ เนี่ยประเภทพวกพระกุผมซื้อซื้อทุกอย่างนะผมซื้อทุกอย่าง พระกุพระเก่าเล็กน้อยย่อย ร้อยล้านอ่ะซื้อหมดอ่ะจะจะหลักร้อยจะหลักล้านซื้อหมดนะขอให้มีมาเถอะ นะครับ เนี่ยโอ้นี่คัดนี่นี่ซื้อไว้ยังไม่ได้คัดนะ เป็นกองกองเลยนะนี่พระกุก็เล่นนะครับเนี่ยพระกุพระโบราณอย่างนี้ก็เล่นนะครับ เนี่ยซื้อไว้ไม่ได้คัดเลยนะ ผมยังไม่ได้คัดออกเลยนะ ร้อยล้านอ่ะร้อยยันล้านอ่ะผมซื้อหมดเหรียญที่ระลึกอะไรเงี้ยผมก็เล่นนะครับเนี่ยพวกเหรียญที่ระลึกนะครับล้อห้าล้อหกอะไรเงี้ย นะครับเล่นทุกอย่างนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยประเภทแนวแนวเนี้ยนะครับใครมีก็ส่งมานะครับใครมีก็ส่งมานะครับเอามาได้นะครับส่งมาใน ไลน์ แอดได้นะครับผมเล่นทุกอย่างเหรียญที่ระลึกอย่างนี้ก็เล่นนะครับ อ่านี่ก็เล่นนะครับเหรียญล้อห้าชุดล้อห้าอย่างเงี้ยนะครับ เล่นหมดนะครับก็เคยใครมีก็ก็มานะครับก็ก็ยินดีนะ นะครับก็ยินดีนะยินดีรับเช่านะเล่นทุกอย่างนะทุกอย่างนะครับที่ ที่สามารถที่จะ อ่า เล่นทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยพวกตะกงตะกรุดผมก็เล่นนะอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยสไตล์พวกตะกรุดอย่างเงี้ย ตะกรุดเก่าๆอย่างเงี้ย เยอะนะผมมีเยอะนะครับแล้วก็ซื้อเยอะนะชอบนะเป็นคนที่ชอบส่วนตัว อ่าชอบส่วนตัวชอบมากนะครับพวกตะกรุดเครื่องราง นะครับ อ่าผมชอบมากนะครับ ตะกรุดเครื่องรางนะครับก็ก็สามารถนะครับถ้าใครมีก็ส่งมาได้ที่ ไลน์ ไลน์แอดนะครับ ที โอ เอ็น อี แปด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  นะครับแอดไซน์นี้เลยนะครับอ่า คือบางที บางท่านถามว่าอาจารย์โทนเช่าพระอะไรผมบอกโหผมเช่าทุกอย่างอะไร นะครับเพื่อนๆมีอะไรล่ะเออคุณมีอะไรล่ะ นะครับ มันต้องถามว่าคุณมีอะไร นะครับ มีอะไรผมก็เช่านะผมชอบนะผมเป็นคนชอบพระนะครับ เป็นคนชอบเช่าพระนะครับ อ่า นี่มันเป็นสไตล์เรานะเราชอบเช่าพระ นี่นี่ผมให้ดูประวัติหลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่ผมมีหนังสือเล่มนี้ นี่หนังสือเล่มนี้ นี่คือหนังสือ ประวัติวัดสะพานสูงนะครับพิมพ์เมื่อปี พิมพ์เมื่อปีเนี่ยนะท่านดูปีนะปีสองสี่แปดศูนย์นะครับ อ่าในงานทำบุญอายุเจ็ดสิบสามหลวงปู่กินนะครับเนี่ยผมก็ได้มานะครับในต้นฉบับอยู่ที่ผมนะครับ เนี่ยว่าคุณคุณเขามีคนถามว่า คุณสมบัติของท่านอาจารย์เอี่ยมท่านอาจารย์เอี่ยมนะครับปฐมนามเป็นพระอุชาที่มีปณิธานหนัก ในกรรมฐานมักน้อยสันโดษศิษย์ขาดชำนาญในทางอิทธิเวชใช่ไหมท่านเก่งตั้งแต่โบราณ ก่อนมรณภาพในหลุ่นแจ้งมาตำบลบ้านแหลมใหญ่ ผู้ปฏิบัติอยู่ใกล้ชิดได้ เรียนขอร้องท่านว่าท่านอาจารย์เอี่ยมมีอาการเต็มที่แล้วเกรงว่าจะไม่ฟื้นถ้ามีอะไรกรุณาให้สิทธิ์ไว้เป็นครั้งสุดท้ายท่านตอบว่าถ้ามีเหตุสุขทุกข์เกิดขึ้นให้ระลึก นะให้ระลึกออกชื่อถึงเราก็แล้วกันนะเห็นไหม อ่าเห็นไหมหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ ต้องบอกเพื่อนๆนะว่ามีความใกล้ที่สุดจากเรื่องเล่านะครับอันนี้หลวงปู่กินเป็นคนเล่านะครับ อ่าพระอธิการกินพร้อมด้วยศิษย์มีความเลื่อมใสจัดการสร้างรูปหล่ออ่าจัดการสร้างรูปหล่อไว้นะครับนี่ จัดการสร้างรูปหล่อไว้ ผมจำไม่ได้ว่า นี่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  อ๋อไปไหนวะ มันจะมีอีกหน้าหนึ่งไงเขาจัดสร้างรูปหล่อนะ เออ นะครับจัดสร้างรูปหล่อเนี่ยหลังจากที่ท่านมรณภาพสามปีนะครับเพราะฉะนั้นรูปหล่อท่านจะต้องสร้างก่อน นะครับ เวลาพระเนี่ยมีความสุขนี่ให้ดูตัดชิดองค์หนึ่ง องค์นี้สวยมาก นี่องค์นี้สวยมากปูสุขอย่างนี้ก็เช่านะ เออใครมีอย่างนี้นึกถึงผมนะเนี่ย ตัดชิดสวยๆอย่างนี้นะครับ อ่า จันโทนเหรียญสร้างชาติแปดสองประวัติการสร้างชัดเจนไหมทำไมราคาไม่ไม่ไม่แรง ก็เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับของ ประชาธิปไตยเหรียญสร้างชาตินะก็สร้างโดยจอมพลปสมัยนั้นนะไม่ได้มีอะไรครับ เขาสร้างชัดเจนอยู่แล้วครับสร้างชัดเจนนะครับ กำลังจะทำให้ประเทศเป็นระบบอะไรนะ คนสังคมนิยมนะครับสมัยนั้นนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับ มันไม่แรงนะครับไม่มีอะไรที่มันชัดเจนอะไรมากมายครับเขาเล่ากันว่าคนนั้นเสกคนนี้เสกแต่จริงเท็จยังไงเราไม่รู้ไง นี่โหองค์นี้ตัดจิตนะดูจานเลย นี่นะรอยจาน โอ้โห นะอย่างนี้ผมเช่าเป็นล้านนะรับเช่าเป็นล้านนะครับ อ่ามา อย่าลืมอย่าลืมโอนี้ให้ดูวัดทององค์หนึ่งวัดทองให้ดูวัดทององค์หนึ่งโหองค์นี้นี่จี๊ดมาก นี่ผมถ่ายรูปมานะ โอ้โหองค์นี้ไม่ใช่ของผมนะของรุ่นพี่ นะครับโอ้โหองค์นี้แต่ผมเป็นคนถ่ายเองนะ เป็นไง นี่อย่างนี้ผมเช่าเช่าเป็นล้านนะ ยันน่องนะเนี่ย เออ นี่ ยี่จริงๆนะนี่โอ้โหแล้วดูเนี่ย คราบใครนะคราบรักคราบโอ้โหความเก่านะผ่านอายุผ่านกาลเวลา นะ อย่างนี้ผมรับเช่านะองค์เป็นล้านนะครับเป็นล้านนะครับ นี่ นี่มือผมนะผมถ่ายบนมือนะ ครับยืมเขาถ่ายรูป นะการปั้นหุ่นสรีระของหุ่นเนี่ยแม่ เก๊ไม่มีทางทำได้นะไม่มีทางนะผมบอกก่อนนะ แล้วดูตามซอกสวัสดีพี่บุญเลิศครับพี่ขกครับสวัสดีครับตามซอกนะมีลักนะมี นะมีคราบความเก่ามีโอ้โหดูก้นนะดูก้นนี่ดู นะครับ เขาบอกว่า วัดหนังล้วงนอกนะถ้าวัดทองล้วงในไหมล้วงในเข่าเห็นไหม อ่านะ เนี่ย นี่ผมเป็นคนในนี่เองนะ อ่านี่ในมือผมนะผมเป็นคนอัดวิดีโอใส่มือไว้ พระคลาสสิกมากนะครับ อย่างนี้ผมรับเช่าเป็นล้านนะนี่เขาเรียกว่ายันน่องนะครับ ยันน่องโคตรสวยองค์เนี้ย คือสวยไหมไม่ได้สวยแบบแชมป์นะแต่ว่าเป็นพระเป็นองค์ที่มันมาก ต้องใช้คำว่ามันมากนะครับแล้วองค์ไซส์ นะ โอ้โห โคตรเท่องค์เนี้ยอย่างนี้ผมรับเช่าเป็นล้านนะครับเป็นล้านนะ อ่า นะครับ นะ นะชมพระกันเช้าๆแบบนี้นะครับชมพระกันเช้าๆแบบนี้ก็ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผม เนี่ยสักพักผมก็จะออกจากบ้านเนาะเพื่อจะไปโรงงานเอาเอาทองคำนะวันนี้ซื้อทองมาโลนึง นะครับซื้อทองมาเอ้ยไม่ใช่โลโลกว่าดิ นะครับ <laughs> โลกว่า ซื้อทองมาโลกว่านะครับจะเอาไป จะเอาไปปั๊มเหรียญนางกวักทองคำนะครับซื้อทองแท่งมานะครับก็เดี๋ยวจะไปที่โรงงานนะครับแล้วก็ เสร็จนะผมจะเข้าเข้าที่สตูในช่วงประมาณเที่ยงนะครับท่านที่นัดไว้ก็มาเจอกันตอนเที่ยงนะครับเที่ยงถึงห้าโมงเย็นนะครับท่านที่ใดที่อยากจะปล่อยพระก็สามารถ ส่งมาก่อนนะครับส่งมาที่ ไลน์ แอดนะ ที โอ เอ็น อี แปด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  นะครับแล้วใครยังไม่ได้จองนางกวักนะผมบอกเลยรีบจองนะสองวันนะวันที่ห้านี้เสาร์ที่ห้านี้นะเป็นวันหยุดยาวด้วยมีพิธีปลุกเสกนะใครที่อยู่ต่างจังหวัดอะไรก็มาเจอกันนะเขาปลุกเสกตอนเย็นนะครับประมาณห้าโมงเย็นนะแต่สามโมงเย็นท่านต้องมารับบัตรแล้วนะครับมารับบัตรเพื่อจะรับพระฟรีในงานนะครับเป็นเป็นแจกฟรี สามพัน เหรียญนะเป็นเหรียญนำฤกษ์นะเป็นเหรียญนำฤกษ์ไม่มีจำหน่ายนะสามารถมารับฟรีได้ในงาน สามพัน เหรียญเท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยไม่มีการ ไม่มีการละหนึ่งคนหนึ่งใบนะท่านถือบัตรสองใบเนี่ยก็รับได้องค์เดียวนะครับผมก็จะเก็บบัตรท่านสองใบเลยนะอย่าอย่าให้เสียสิทธิ์นะ เออแต่พูดว่ามีบัตรอยู่ห้าใบพาเพื่อนมาห้าคนเลยมารับนะครับเพราะไม่งั้นไม่งั้นท่านจะเสียสิทธิ์นะครับพอเสียสิทธิ์นะไม่ได้นะท่านถือสองใบได้เหรียญเดียวนะบอกก่อนนะเพราะแล้วผมเก็บบัตรท่านสองใบนะวนไม่ได้นะครับอ่าแล้วที่ผมอ่าเดี๋ยวผมทำนะครับบันทึกภาพทั้งหมดนะห้ามวนนะใครวนนี่ผมถือว่าเราไม่เคารพกติกากันไม่ได้นะครับไม่ได้ผมจะไม่ให้นะครับโอเคขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะอย่าลืมอยากจะปล่อยพระผมก็ส่งมาใน ไลน์ แอดได้นะครับ ไลน์ ที โอ เอ็น อี แปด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  ใส่ แอดไซน์ข้างหน้า ส่งพระแล้วส่งเบอร์โทรมาด้วยนะรับเช่าพระตั้งแต่หลักร้อยยันหลักล้านรับซื้อเป็นองค์รับเหมาทั้งบ้านนะครับพระบูชาของเก่าของโบราณอะไรซื้อหมดทุกอย่างที่มีมูลค่าของสะสมที่มีมูลค่าเล่นหมดทุกอย่างนะครับส่งมาได้นะครับวันนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันช่วงสายๆครับสวัสดีครับ